สวัสดีครับ พบกับช่องแมงทับพลูชาแนลนะฮะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะฮะ ตัวเมืองสกลนะ FC นะครับ นี่นะฮะ ถึงแล้วนะ FC อะไร
ให้เขาถอยรถให้มันแอบเรียบร้อย
นะครับ จะถอยรถให้มันสนิทนะ นะครับ FC นะครับ เราก็จะไปข้างหน้านะฮะ กางเกงหลวม ค้าขายนะฮะ สวัสดีครับ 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 ครับ อันนี้โรงทานนะ โอ้ อะไรครับ
เลยครับ
นี่ผัดข้าวเนาะ
รับเลยค่ะ
ข้าวผัด
รับเลย
นี่ฮะ อันนี้ของหวานนะ
ด้วยค่ะ
อันนี้ของหวานนะฮะ
ของหวานให้หน่อยค่ะ
นี่
รถด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ตั้งโรงทานไข่เจียว
นี่นะฮะ
ตั้งโรงทานไข่เจียว 400 ฟอง แต่เกินคาดค่ะ 500 ฟองนะคะ
อ่าฮะ
500 ฟองนะคะ
500 ฟอง
500 ฟองนะคะ วันนี้ตั้งโรงทานแล้วก็มีร้านโรงแรมโชคดี แล้วก็ร้านทองโชคดี ท่านเอาของ
โรงแรมโชคดีแล้วก็
โชคดีเพรสค่ะ กับห้างทองโชคดีนะคะ
ห้างทองโชคดีนะฮะ
มาร่วม
มาร่วม
ของหวานค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เรียกอะไร ข้าวเหนียวข้าวโพด ข้าวเหนียวข้าวโพด
นะครับ
เดี๋ยวขึ้นใหม่นะคะ FC
อันนี้สมรชาแนลก็มาร่วมด้วยนะคะ มาร่วมรับโรงทานนะคะ อะไรนะ อันนั้น
แมงทับพลูชาแนลครับ
อะไรนะลูก
แมงทับพลูชาแนล
แมง แมงทับพลูชาแนล
ครับผม
แมงทับพลูชาแนลนะคะก็มาร่วมรับโรงทานอร่อย
ครับผม
ชิมดูค่ะ อร่อย
ครับผม นะฮะ เราก็จะไปชิมกันนะ FC นะฮะ
จ้า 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 จ้า
นะครับ
กล้องทำอะไรไม่เป็นเลยนะ
นายเก๋ใจดีค่ะ เป็นเจ้าของร้านทองโชคดีของอยู่สกลนคร และก็เป็นเจ้าของ
น้ำเย็นอยู่ใน
โชคดีนะคะ อยู่สกลนคร ท่านใดมา ถูกต้องค่ะ เป็นเจ้าของโรงแรม จัดงานเลี้ยง จัดงานเลี้ยงอะไร
งานเลี้ยงงานอบรม ไม่นาน ไม่นาน
ของหวานนะครับ หยิบเลยครับ
ค่ะ เจ้าของโรงแรมโชคดีเพสค่ะ โชคดีเพส มีห้องจัดเลี้ยง มีสระว่ายน้ำ
อันนี้ถุงห้องนะฮะ ห้องใหญ่มากนะครับ
ที่บ้านเลยต้องดูที่โรงแรมเพสเท่านั้นนะคะ
โชคดี
เลยค่ะ โชคดีเพสนะคะ
เพส
มารับเลยค่ะ มารับเลยค่ะ
โชค
นี่นะครับ เราก็จะชิมกันนะ FC
ลุง ถ้างั้นเอาของยายถ่ายคลิปให้หน่อยสิ
หยิบเลยค่ะ
ถ้าว่างขาตั้ง ยายเอาถ่ายคลิปก็ได้ เพราะว่าถ้าไลฟ์หรือว่าจะไลฟ์กลัวมันจะแบตเตอรี่ ถ่ายคลิปแค่
แจก มีแจกด้วยนะคะ มีแจกเป็นโรงทานด้วยนะคะ หยิบเลยค่ะ หยิบได้ หยิบเลยค่ะ หยิบเลยค่ะ หยิบได้เลยนะคะ หยิบได้เลย โอ้ นี่ อันนั้นช่องใหญ่นะคะ ช่องใหญ่
มาดาม มาดาม มาดามดูสิ
มันก็ลงให้ยายเนี่ย ก็มัน
อันนี้มาดาม มาดาม ไม่ใช่ เอาไปสิ
เราก็จะมาชิมกันนะ FC นะฮะ อร่อยหวานนะฮะ แซ่บๆ นะ
ข้าวกับข้าวโพดเนาะ ผสมกันอร่อย
อยากได้ถอดให้เลย คุณแม่สวยใจดี ลูกจ๋าถือกระเป๋าอยู่ ไอ้ไทยนิยมมามีอะไรเนาะน่ะ
อ๋อ แซ่บๆ นะฮะ
มากางเกง แล้วตัวนี้ล่ะลูก
เสือมาแล้วแม่ เสือมาแล้ว เสือดารา
เอาเลยค่ะ หยิบเลยค่ะ หยิบเลย ถ้าเหลือ
อมอยสีเอากลับ ข้าวผัดเนาะ ข้าวผัดเนาะ ข้าวผัดอมอยสี ข้าวผัดให้
จริงๆ แล้วเราไม่ได้รวมกับผ้า ถ้าเราขายกางเกงตัวละ 750 เราไม่ว่าอยู่แล้ว ถ้าเราตีกางเกง แต่ว่าถ้าเราอยากได้
อร่อยมาก
เอาช้อนไหน ช้อน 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 ช้อนนะคะ
ใช่
ช้อน ช้อน อย่าเปิด
ไม่ใช่ว่าเลย เราก็มี เรา
ก็เหลือกล่องไข่อีก
แต่กล้องของป้าหวังชัดแจ๋วมากเลย
โอ้ย กล้องแม่หวังสวย ภาพสวยมาก
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากค่ะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณร้านแม่สวยนะคะ อันนี้เป็นทีมยูทูบเบอร์จากกกอกค่ะ สี่ช่องค่ะ
โอ้ น่ากินจัง อันนี้คือเมนูอะไรฮะ หน้าตาของของหวาน
เจ้าของมาเองนะคะ
โอ้น่าทานมากดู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 เป็นไงล่ะอื้อหือร้อนร้อนๆนะ
สุดท้ายนะคะสุดท้าย
หมดแล้วบอกข้าวผัดหมดแล้วเหรอ
อยู่ถนนท่าราม
ดีไหมคะ
มาร่วมงาน
นี่นะคะ อร่อยมากค่ะถึงสกลเลยก็มากินอันนี้เลยนะคะ
ไหนแม่ดูหน่อยข้าวผัดกับตรีไก่โอ้
อาเสือมาไปอันนั้นท่านประธานนะเป็นเจ้าของร้านโชคดีเพชรมาสกลแล้วมาพักได้เลย
ขอบคุณค่ะ
เจ้าใหญ่เพื่อนเราของหวานไม่
โรงแรมค่ะเจ้าของโรงแรมหรือเปล่าถ้าเพชรเพชรน่าจะโรงแรมเนาะ
เจ้าของโรงแรมเพชรแล้วเป็นเจ้าของร้านทองโชคดีที่ใหญ่ที่สุดในสกล
ทำไมถึงรวยขนาดนี้
แล้วเป็นเจ้าของที่ประมาณชั้นเมืองสกลนี่แหละค่ะ
โชคดีเพชรฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
มีห้องจัดสัมมนา มีอะไรด้วยโชคดีเพชรที่ทางออกไปบ้านเพื่อนอ่ะ
อ๋อ
โชคดีเพชรอยู่ใหญ่ๆตรงเนี้ย
เพชรหรือเปล่าเหมือนภูพันเพชรเพชรเพชร
โชคดีเพชร
เพชรหรือเปล่าถ้าเพชร
ตักรีนไก่ร้อนๆนะฮะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินน้ำเดียวนะฮะอืม
เนี่ยค่ะข้าวผัดนะคะ เรามาถึงแล้วก็ได้กินเลยนะทีมเราโชคดีมาก
กองทัพต้องเดินด้วยท้องใน FC
นั่งก่อนค่ะนั่ง
ปกติแต่แห่เทียนตอนบ่ายค่ะตอนเย็นๆคนจะเยอะมากแต่ปีนี้มันเปลี่ยนตอนเช้าพอพี่รู้ปุ๊บพี่ก็รีบมาลงตอน 9 โมงตอนแรกคุยกับพี่เขียนว่าเราจะลงไปบ่าย 2ตอนไว้แห่เทียนตั้งแต่9 โมงพี่แต่ก็รีบมาลง9 โมงเลยยืนมาตั้งแต่9 โมงเลยไปยืมโม่แล้วมา
ก็เห็นบอกว่าประมาณ2 โมงที่เทียนเราก็เริ่มไปประมาณนี้
บ่าย 2ใช่ไหม
ใช่บ่าย 3
คุณแม่หลอกโดยไม่ได้เจตนาใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาแล้วก็
เอาน้ำให้ท่านประธาน
แม่เขาไม่ได้
เขาแห่แล้วตั้งแต่เช้า
มาฮอดสกลแล้ว แม่สิแนะนำ แม่คนมุกดาหารเนาะ จ้ะ แต่ลูกชายน่ะมาอยู่สกล มาแต่งงานอยู่สกล เปิดร้านอาหาร แล้วทางไปสกลเป็นชื่อวันสบาย ลูกชาย
โอ้ วันสบาย นี่คุณแม่วันสบายแล้ว
ใช่
คุณแม่มีเปอร์เซ็นต์ถ้าไปกินรถไหม
บอกเลยว่าแม่มาประจำ แต่แม่ไม่ค่อยได้มาไง มานานมาครั้ง แต่ก่อนอยู่มุมใช่ไหม อยู่มุม ทีนี้มันแคบ ก็เลยย้ายไปอยู่ตรงนั้น
อายุมันเอาแล้วมันตักเมือแล้วบ่
ถ้าเอฟสาวมาจะต้องไป อันนี้เป็นของคุณแม่ของวันสบายใช่ไหม ใช่จ้ะ เพิ่งเปิดเมื่อวานนี้ เพิ่งเปิดเมื่อคืน คนเยอะมาก
เพราะว่าตอนโควิดน่ะคือไม่ค่อยได้เปิดไง
แซ่บหลาย
ก็เลย
ดังอยู่แล้ว
ดัง
สบายดังอยู่แล้ว
ลูกชายเป็นเจ้าของ แล้วก็เป็นชายเพิ่นเล่นดนตรีนะ วงอภิรมย์ เพิ่นก็เล่นไปเรื่อยๆ ร้านเปิดอยู่ที่นี่ ก็ไป
สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ มาเด็กคนนะคะที่โชคดีเพสนะคะ หรือว่าจะจัดเลี้ยงนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะไปจัดเสียงลูกอยู่นะ 10 โต๊ะรับไหมคะ 5 โต๊ะรับไหมคะ ไปถ้าจัด 10 โต๊ะเนี่ยใส่ได้ลงได้นะ
ถ้าข้าวมันเหลือน้อย เหลือเยอะนะ เยอะกว่าไข่เราก็ผัด
จะไปติดต่อนะคะ 5 โต๊ะ 10 โต๊ะก็รับนะ ห้องสวยมากนะคะ ถ้าท่านได้ไปนอนที่
ไอเดียเขาเลย ไอเดียเขาเลย
โชคดีเพสจะลืมห้องที่บ้านเลยนะคะ
เหลือหลาย
แต่ไปกับคู่ที่บ้านนะคะ อย่าไปกับคนอื่นนะคะ ไปคนอื่นแตกค่ะ
แตกจ้ะ
ขอฝากคลิปนี้ไว้ในเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ถึงนาที กี่นาทีแล้ว ลงก่อนก็ได้ เพราะว่าแม่ไม่กลัวมันแบตมันจะหมด
เย็นๆ คนเดินมา
7 นาทีจะเอาแบตไหมนะ
เออ ลงได้ ลงเลยก็ได้ ลงแล้วก็ขึ้นใหม่ ลงแล้วก็ขึ้นใหม่เนาะ เดี๋ยวค่อยขึ้น อันมีของแปลกๆ ค่อยขึ้นเนาะ ลงก่อน โหลด โหลดให้แม่
ถ้าเรามางวดอันที่แล้ว
นะฮะ เราก็มาถึงนะครับ ก็รับประทานข้าว ได้ชิมข้าวกินปลาเนาะ FC นะครับ ก็มีพี่ๆ นะครับ กับป้าเนาะ นี่เจ้าของใครนะ ระวัง เจ้าของเฟซเหรอ
เมื่อกี้เนี่ยว่าอะไรนะ เจ้าของโรงแรม
เจ้าของโรงแรม
พีซีเพชร อะไรนะ
เพชรนะ
โชคดีเพชร
โชคดีเฟซ โชคดีเพชรนะฮะ
โอ้ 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 รู้ ถ้ารู้ว่า ถ้า ตชด. นะ ค่ายศรีสกุลวงศ์ รู้เขามาบ่อย กองกำกับ เพราะว่า <laughs> แต่ก่อนนะมาบ่อยมาก แถวนั้นน่ะ แถวกองกำกับ ค่ายศรีสกุลวงศ์ <laughs> จ้า เพราะว่าแฟนอันนี้ก็เลยเข้ากองกำกับบ่อย <laughs>
แซ่บหลาย แซ่บหลาย
แซ่บมาก โอ้ แถวนั้นเนาะ แถวนั้น บ้านลูกก็อยู่แถวนั้นค่ะ เลี้ยวไปแล้วก็เป็นหมู่บ้านวิลินดา ก็อยู่แถวนั้น ลูกที่เจ้าของบ้านสบายเนี่ย แต่หมู่บ้านเราอยู่หมู่บ้านวิลินดา
บรรยากาศคึกคื้น
ก็เลี้ยวไปนั้น
แล้วก็
วิลินดาจ้า วิลินดาโครงการแรก ซื้อหลายปีแล้ว
โรงแรมโชคดีเพลส ห้างทองโชคดี
แม่น ยายจนบ่นั่งพื้นแล้ว นั่งพื้นลุกบ่ได้ หานั่งเก้าอี้ นั่งพื้นแล้วลุกยาก อ้วน
ครับ นะฮะ จะมี นี่นะฮะ พระมาโรงแรมดีเพสนะฮะ หยิบได้ทุกคนนะ FC
อ้อมแยกนี่ รอบแยกนี่เลี้ยวซ้ายครับ
ก็รถไปรถมาก็ถนนขวักไขว่เนาะ FC สามารถมาทานได้ทุกคนนะ FC
อื้อหือ
มา นะฮะ
อันนี้เป็นของหวานนะ
ยายแนน
จากโรงแรมโชคดี
วันนี้ยายแนนต้องขายไก่แถมของหวานนะ โปรโมชั่นพิเศษไม่ขายไก่แถมของหวาน ถ้าใครมาซื้อไก่แถมของหวานหนึ่งถ้วย
โอเคครับ ก็เจอกัน EP หน้านะฮะ แล้วก็จะให้เราจะได้ดูตลอด FC ทุก EP นะฮะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กับแมงทับพลูชาแนลครับ ขอบคุณมากครับผม